ฉายนะครับจันฉายขยับมา
สวัสดีค่ะทุกคนเมื่อวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์
ตัวขาวขยับถอยไป
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ณ องค์การบริหารส่วนตำบลบรบือ อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม พี่อยู่ได้นำน้องไมโอนี่ไปประกวดวัวงาม รุ่นอายุ สิบสองถึงสิบแปด เดือนจ้า ผลจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ
ความสวยแล้วก็น้ำเลี้ยงของแต่ละคนนะครับ การบังคับงัวน้ำเลี้ยงก็มีผลต่อการประกวดเช่นกันนะครับ
ในสนามไมโอนี่ไม่นิ่งเลยจ้า เนื่องจากว่านางห่างจากปักจอย นางก็ร้องเรียกแต่อ้าย โอ้โห พี่อยู่นี่แบบ ยากมากๆ แต่แล้วนางก็นิ่งจ้าทุกคน
ครับต่อไปเป็นการประกาศผลรุ่นรวมสีนะครับเพศเมีย นะครับรุ่น สิบสองถึงสิบแปด เดือนชนะเลิศอันดับสามครับไมโอมี่ครับยกมือครับ ชนะเลิศอันดับสองครับเฟิร์สสตาร์ และอันดับหนึ่งฮัสซันนี่ครับ มรกตมรกตมาหรือยังครับ ของบัวหลวงฟาร์ม
ส่วนนี้ก็เป็นภาพตอนไปรับรางวัลโดยคุณปู่จ้า ส่วนพี่อยู่ก็ดีใจสุดๆเลยจ้า เพราะไม่คิดว่าน้องไมโอนี่จะได้รางวัลกับเขาด้วย ขอบคุณนะคะ ไมโอนี่ลูกรัก